เชื่อไหมครับว่าผมเนี่ยขายรถมือสองเนี่ยผมชอบรถอะไรที่ไมล์น้อยแบบมากๆเลยนะครับคันนี้ต้องบอกว่า 30,000 โล เป็นเครื่องดีเซลนะครับ มีเท่าไหร่ต้องซื้อนะรุ่นนี้เพราะว่าคนที่ซื้อรถยุโรปเนี่ยโหก็ใฝ่ฝันว่าจะได้ไมล์น้อยๆคันนี้เป็น BMW X1 ครับ sDRIVE 18D X-Line 2019 ครับมี BSI เหลืออยู่ถึงวันที่ 27 เดือน 12 ครับ 2568 นะครับยังเหลืออีกนิดนึงนะคันนี้เนี่ยรถใช้งานประมาณสัก 5 ปีกว่าๆนะครับมือเดียวป้ายแดงครับ อย่างที่บอกครับ 30,000 กิโลเนี่ยต้องบอกว่าโหเป็นคนที่ใช้รถโคตรน้อยนะครับแล้วผมเนี่ยโอ้โหทำรถมือสองเนี่ยต้องบอกว่ารถยุโรปไมล์น้อยเนี่ย โอ้โหขายดีแน่นอนนะฮะคันนี้เนี่ยต้องบอกว่าเป็นรุ่น X-Line ก็คือเป็นรุ่นรองท็อปครับก็ รุ่นท็อปของเขาคือรุ่น M Sport ตัวนี้เป็น X-Line ก็จะเน้นแบบความหรูหราก็คือจะเป็นโครเมียมตัดโครเมียมกันชนหน้าตัดด้วยสีเงินนะครับไฟหน้าเป็นแบบ LED ไฟตัดหมอกมีมาให้ครับ ยาง4เส้นเจ้าของเพิ่งเปลี่ยนมาให้ครับผม ยางปี 2024 นะยางใหม่ ยางเป็นของ Pirelli นะฮะ 225/50 R18 ครับผม นะโอ้ยางใหม่4เส้นพร้อมนะตัวนี้เป็นล้อแม็ก two-tone ครับ เป็นลายก้างปลาของรุ่น X-Line นั่นเองนะฮะก็ต้องบอกว่าสวยงามนะครับ โอ้โห4เส้นเปลี่ยนให้พร้อมครับยางใหม่ไมล์น้อย Comfort Access ครับให้มา2ประตูคู่หน้าครับ ราวหลังคาตัวนี้จะเป็นสีเงินนะครับ X-Line นะแล้วก็มีคิ้วต่างๆเป็นสีเงินตัดกระจกมองข้างปรับพับไฟฟ้ามีไฟเลี้ยวในตัวครับ ด้านหลังก็เป็นดิสเบรกเช่นกันครับยาง4เส้นเป็นยาง Pirelli เหมือนเดิมนะ ในส่วนของฝาท้ายตัวนี้ให้ฝาท้ายไฟฟ้าครับ ตัวปี 2019 ในไฟท้ายจะเป็น LED นะครับแล้วก็โลโก้ sDrive 18D จะแปะอยู่ตรงนี้นะครับ กล้องมองหลังอะไรให้มาจากโรงงานอยู่แล้วนะครับ สปอยเลอร์พร้อมไฟเบรกดวงที่ 3 เสาอากาศแบบครีบฉลามครับ ปลายท่อโครเมียม diffuser สีเงินนะฮะ และนี่คือความกว้างของรถ SUV คันนี้ครับก็พับเบาะราบได้ครับ นี่ฮะ โคตรเดิมครับตะเข็บเดิม นะน็อตไม่ขยับนะฮะประวัติดีมากนะครับเช็คประวัติศูนย์เรียบร้อยครับไม่มีแบบเคลมอะไรน่ากลัวเลยนะครับเอาเป็นว่าประวัติดีจัดเลยคันนี้นะ เพราะว่าคันนี้ต้องเข้าศูนย์ตลอดอยู่แล้วเพราะลูกค้าเนี่ยซื้อมา BSI 6 ปีนะครับนี่ฮะข้างในเนี่ยเป็นหลุมใส่ของเยอะมากนะก็วางรองเท้าข้าวของอะไรไว้ข้างในได้เลยตรงนี้มันบุไม่มีเสียงแน่นอนนะฮะ นี่ฮะช่องใส่ของด้านข้าง ลึกลงไปข้างในเลยนะครับ ช่องชาร์จไฟมีมาให้ด้านหลังนะครับอันนี้เป็นชุดปฐมพยาบาลแล้วก็ช่องใส่ของครับ ก็ตัว อันนี้เป็นแผงบังของด้านหลังนะครับ บางคนไม่ชอบเราก็ถอดออกได้นะครับ แล้วก็ถ้าเราถอดปุ๊บเนี่ยเราสามารถพับเบาะราบนะวางของได้เยอะมากนะครับ นี่คือข้อดีของ SUV ครับ ทั้งตัวรถยกสูงไปได้ทุกที่แล้วก็วางของได้เยอะครับ และนี่ฮะแค่เรากดปุ่มก็ปิดให้อัตโนมัติครับ โอ้สวยเลยคันนี้นะ สีขาวด้วยนะ สีขาวมุกนะคันนี้ได้สีขาวมุก ไปดูข้างในครับ ข้างในเนี่ยเป็นตัวเบาะหนังสีน้ำตาลครับ มาพร้อมกับลายไม้ครับ สังเกตตรงประตูเนี่ยจะมีไฟ Ambient Light นะฮะนี่คือเส้นแสงไฟ Ambient Light นะครับ นะจะมีทั้งบนเส้นนี้แล้วก็ด้านล่างตรงนี้นะครับ ต้องบอกว่าแสงสีจัดเต็มเลยนะ ถ้ากลางคืนนี้แบบ มือจับนะเป็นหนังนะครับ สวยงามนะครับ แล้วก็กระจกไฟฟ้าเซ็นทรัลล็อก กระจกมองข้างฝาพับไฟฟ้าครบถ้วนนะฮะช่องวางของตรงประตูนะครับ ตรงนี้เป็นที่เปิดฝาท้ายไฟฟ้าครับ scuff plate ครับ สีเงินนะฮะ BMW นะฮะ คอนโซลก็จะเป็นลายไม้เหมือนกันครับ ตัดด้วยสีเงินนะครับ ดูหรูหรา นะ นี่ก็ไฟหน้าออโต้นะ มีมาให้ ปัดน้ำฝนออโต้พวงมาลัย multifunction ครับ นะ เพิ่มลดเสียงวิทยุได้นะครับ ในส่วนของหน้าจอเรือนไมล์ครับสำหรับปี 19 นะครับ 2019 แท้ๆนะ อันนี้เป็นสิ่งที่ผมแบบประสบการณ์นะ 2019 แท้ๆเนี่ยจะได้ไมล์แบบ 3 มิตินะครับ ก็ตัวไมล์เนี่ยมันจะดูสวยงามกว่าปี 2018 นะครับ ถ้ารถปี 19 แท้นะ รถที่ผมขายนะคะเนี่ยปี 19 แท้นะฮะ รถลูกค้าออกเดือนธันวา 2019 เลย วันที่ 27 เดือนธันวานะ นี่คือไมล์ที่เป็นตัวใหม่แล้ว แล้วดูเลขไมล์ 31,322 กิโลเมตรครับ โคตรน้อย แล้วได้เป็นเครื่องดีเซลด้วยนะครับคันนี้นะ อย่างที่บอกครับ เครื่องดีเซลของ BM เนี่ยประหยัดน้ำมันมากๆนะครับ 20 กิโลเมตรต่อลิตรนี่คือสบายๆครับ จอกลางครับ มีกล้องมองหลังพร้อมเส้นกะระยะนะครับ มีมาให้นะ ออปชันก็คือจอเป็นจอยาวด้วยนะครับ แล้วก็เป็นแบบ touch screen นะฮะ ในส่วนของ iDrive อะไรมีมาให้ครบนะครับ นี่ฮะ Vehicle Status สามารถดูข้อมูลตัวรถได้หมดเลยนะ ว่าการเข้าศูนย์ของเขาเป็นยังไงบ้างนะครับ นี่ฮะ Vehicle Status ครับ นี่เราสัมผัสนะฮะ แล้วก็ไปที่ตัวรถนะครับ Service History อ่ะ อย่างที่ผมดูก่อนก็คือง่ายๆ คือนี่ทุกอย่างขึ้นโอเค ทั้งน้ำมันเครื่อง Engine Oil คือน้ำมันเครื่องนะครับ Brake Fluid น้ำมันเบรก แล้วก็ เช็คระยะ นี่ฮะ ขึ้นโอเคสีเขียว ทีนี้เราอยากรู้ว่าเขาประวัติเขาเป็นยังไง นี่คุณดูดิ อ่ะ นี่เห็นไหม3 กิโลเมตรเนี่ย วันที่ 12 เดือน 12 2019 นี่คือตั้งแต่ตอนที่เขาเตรียมรถที่จะปล่อยจากศูนย์นะฮะ เนี่ยไล่มาเรื่อยๆ 20 21 22 23 24 25 เนี่ย 25 เพิ่งเข้ามาเดือน 2 เนี่ย ที่ 26,000 โลนะฮะ ปกติจะเข้าทุก 10,000 โล นี่ยังไม่ถึงระยะเลยนะครับ ก็ต้องบอกว่า อันนี้โกหกกันไม่ได้ครับ เพราะว่าประวัติศูนย์ คุณสามารถเช็คจากในรถก็ได้ หรือเช็คจากที่ศูนย์ก็ได้นะครับ อย่างที่บอกนี่เราดูแค่นี้เราก็ตรวจสอบได้แล้วนะครับ ว่ารถไม่ได้กรอมมาอย่างแน่นอนนะครับ คอนโซลกลางก็อย่างที่บอกเป็นลายไม้นะฮะตัว X Line ครับให้ความเป็นผู้ใหญ่นะเรียบหรูพร้อมกับใต้เส้นสีเงินเนี้ยจะมีไฟ Ambient Light นะครับถ้ากลางคืนจะเห็นชัดมากๆนะครับ หน้ากากวิทยุจะเป็นสีดำเงา สวยงามมากนะครับ Gloss Black นะตัวนี้ก็จะมีจอแอร์ แยกอุณหภูมิซ้ายขวาครับใส่ CD ได้นะครับ ล่างลงมาก็จะเป็นคอนโซลครับนี่จะเป็นลักษณะของเปิดปิดแบบนี้เปิดบนเปิดล่างวางแก้ว2ช่องนะครับข้างในมีช่องชาร์จไฟนี่กุญแจครับ สวยมากนะครับเล็กๆเป็นปุ่ม push start แล้วนะเป็นกุญแจ keyless นะครับปุ่ม push start อยู่ซ้ายมือพวงมาลัยนะครับ โอเคลงมาล่างนิดนึงก็จะเป็น นี่เกียร์เขานะ โหมดการขับขี่ปรับโหมดได้ sport mode นะฮะ Comfort Eco Pro นะครับมีทั้งหมด3โหมดนะ Eco Pro นี่ Comfort แล้วก็สปอร์ตนะฮะก็ต้องบอกว่านี่ แรงมากผมบอกเลยขับสนุก BM นะถ้าเป็นเครื่องดีเซลนะเครื่อง 2,000 แรงมาก นี่ iDrive ครับตัวนี้ควบคุมหน้าจอบางคนไม่อยาก touch screen เนาะเราก็ใช้มือใช้ตัวนี้เป็นเมาส์หมุนแล้วก็โยกก้านเห็นไหม มันจะเป็นเหมือนเป็นเมาส์เลยครับตรงนี้ก็จะเป็นปุ่ม option ต่างๆนะครับเบรกมือไฟฟ้าให้มาแล้วนะฮะรุ่นนี้นะครับ หน้ากากของเกียร์นะก็จะเป็นดำเงานะครับตัดด้วยหนังนะครับต้องบอกว่าหรูหราเลย ที่เท้าแขนนะครับเก๊ะใส่ของตรงกลางนะครับถ้าเราปิดปุ๊บเรายกขึ้นได้ข้างล่างก็จะมีที่วางของเช่นกันครับ แพลนให้ดูหน่อยครับว่าภายในข้างในสวยไหมแผงประตูต่างๆไฟ ambient light พร้อมๆเลยนะครับแล้วก็ตัวนี้เป็นเบาะหนังปรับไฟฟ้าคู่หน้านะครับ นี่ฮะเบาะหนังสีน้ำตาลครับ นี่ฮะสิ่งที่ผมให้ดูคือสภาพยังใหม่ๆอยู่เลยเนี่ยคุณดูนี่ปกติตรงนี้คือแก้มนะเวลาคนนั่งจะรูดก็ยังใหม่นะครับก็ต้องบอกว่าสวยงามนะแล้วเบาะปรับไฟฟ้ามี memory 2จุดนะฮะ สวยงามนะนี่พรมกระดุมมีมาให้นะครับ สะอาดสะอ้านนะครับมือเดียวครับรถคันนี้มือเดียวรถบ้านนะ 30,000 โลครับหาที่ไหน ด้านหลังครับแผงประตูต่างๆสวยงามมีไฟ ambient light ด้านหลังด้วยนะตรงแผงประตูนะครับก็กลางคืนนี้สวยงามนะกลางคืน เป็นไง ใส่ ISOFIX car seat ได้นะครับแล้วก็ข้างในกว้างนะตัวนี้ เครื่องยนต์ 2,000 ซีซีนะครับตัวนี้เป็นดีเซล 20 กิโลเมตรต่อลิตรเนี่ยสบายๆเลยแล้วก็อัตราเร่งแรงมากคือแรงกว่าเบนซินเยอะนะฮะตัวนี้นะต้องบอกว่า ประหยัดด้วยแรงด้วยตอบโจทย์นะแล้วทนทานด้วย Twin Power Turbo ดูความใหม่ของเครื่องยนต์ เพราะเขาแค่ใช้แค่ 30,000 โลเองครับ คือมันต้องใหม่อยู่แล้วคุณดูดีน็อตไม่ขยับเลยอ่ะ ยางเยิงใหม่กริบ นะคันนี้พร้อมใช้จริงๆนะฮะ BSI ก็ยังเหลืออีกนิดนึงนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณซื้อไปคุณไม่ต้องกลัวซ่อมนะ ยังมีความคุ้มครองให้สบายใจอยู่นะครับ แล้วส่วน BSI เนี่ยต้องบอกก่อนว่าคุณสามารถซื้อเพิ่มได้ที่ศูนย์บริการ BMW ก็ได้นะครับ หรือถ้าใครสนใจซื้อสอบถามได้นะครับนะเดี๋ยวนี้มีขาย warranty BSI แยกแล้วนะครับ ซ่อมศูนย์ทั่วประเทศเช่นกันนะครับผมนะใครใช้รถยุโรปไม่ต้องกลัวอีกต่อไปแล้วนะ แล้วไม่แพงนะฮะ ใครสนใจคันนี้ครับ ปี 19 X Line Diesel นะ มือเดียวป้ายแดง 30,000 โลแบบนี้นะ ราคา 829,000 บาทครับนะ ออกห้างเนี่ย2ล้านกว่าบาทนะ ได้ไมล์แค่นี้ใช้ได้อีกยาวๆเลย สนใจคันนี้ 087 440 8888 84 ตัวนะครับ ติดต่อที่ร้านโยรัชดา BY คุณแบงค์ อยู่ตรงพระราม 9 แยกผังเมืองศูนย์วัฒนธรรม